สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ของถูกใจมากนะเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ เป็นเหรียญที่ นิยม เป็นเหรียญหลักๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 นะครับในส่วนของปี 115 นะครับผม เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ นี่อันนี้กระไหลทองนะครับ นี่ กระไหลทองเดิมๆนะครับผม นี่ฮะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เล่นหาสากลนิยมเล่นง่ายนะครับ ดู เหมือนกันทั่วประเทศนะครับผมซื้อขายราคากลางมีให้ทั่วประเทศนะครับ ขอให้แท้อย่างเดียวนะครับผม นี่อันนี้ได้มาจากพี่ FC จากหนองบัวลำพูนะครับ นี่ ในวันที่พี่เขาขายนะครับเขาก็ส่งรูปมานะครับผมแล้วก็ตีราคามานะครับ ก็ต่อรองกันเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าติดปัญหาที่อยู่ไกลนะครับ ก็ให้เพื่อน ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ วิ่งไปซื้อมาให้นะครับ ดูจากรูปดูแท้เลยนะครับผม นี่ ถ่ายรูปชัดๆมาอย่างเงี้ยนะครับ ดูจากรูป ตีราคาให้ได้เลยนะครับผมนี่ครับผมบอกหลายครั้งนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับเนี่ยค่อยๆดึงเข้าดึงออกนะครับ จนกว่ามันจะโฟกัสนะครับ แล้วก็ค่อยกดถ่ายนะฮะนี่ เวลาได้มานะครับผม สิ่งแรกเลยนะครับ เห็นไหมฮะต้องไม่บวมนะครับ พื้นเหรียญจะไม่มีความบวมอืดไม่มีเม็ดผดไม่มีขี้กากนะครับผมนี่ ด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับ ความตึงนะครับ ไม่บวมไม่เบลอนะครับ ไม่มีเม็ดผดเลยนะครับ ต้องห้ามมีเม็ดผดขี้กากนะครับ ด้านหลังห้ามมีนะครับ ไม่ว่าจะตรงไหนนะครับ ไม่มีสักเม็ดเลยนะครับ เป็นเม็ดผดขึ้นมานะครับ อันนั้นถอดบล็อกมานะครับ ดูง่ายๆนะครับ ส่องค่อยๆใจเย็นๆส่องให้ทั่วเหรียญนะครับ หาอย่าให้มีเม็ดผดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ของเก๊นะครับ มักจะมีผดหรือว่าพื้นบวมนะครับ แล้วก็ ตื้นเบอร์นะครับผมนี่ เดี๋ยวผมให้ส่องให้ดูความคมนะครับตำหนิชี้ชัดต่างๆที่เราดูแท้นะครับทำไมเราดูแท้เหรียญนะครับ บางทีดูจากรูปก็แท้เลยนะครับ แล้วก็จุดตายที่ผมใช้ดูเป็นประจำนะครับ ในเหรียญขวัญถุงปี 2515 ทั้งกระไหลเงินและกระไหลทอง ดูเหมือนกันนะครับผมจำนวนสร้างนะครับอย่างละ 5,000 เหรียญสร้างไม่เยอะนะครับ นี่ ราคาเล่นหาก็หลายๆหมื่นอยู่นะครับ เหรียญนี้ผมเปิดอยู่ 40,000 บาทนะครับผม นี่ อ่ะ พอได้มาปุ๊บนะครับผมชอบส่องมากๆเลยผมชอบส่องที่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ฮะจะเห็นเม็ดตานะครับเป็นเม็ดๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเปลือกตานะครับแล้วก็มีเบ้าตาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับของเก๊นะครับพยายามถอดนะฮะแต่ว่าถอดไม่ได้นะครับ เม็ดตาจะไม่ขึ้นเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ เหมือนปั้นเอามาแปะไว้เลยนะครับปั้นกลมๆเป็นลูกปืนแล้วมาแปะไว้เลยนะครับเม็ดตาเห็นไหมฮะ นี่ฮะองค์นี้ถือว่าจมูกโด่งแล้วนะครับไม่โด่งกว่านี้ก็ อาจจะมีนะครับแต่ว่ามีน้อยมากๆนะครับจมูกไม่ค่อยโด่งนะครับขวัญถุงส่วนใหญ่จะแตะๆแบบนี้นะครับแบบนี้ถือว่าโด่งแล้วนะครับเพราะว่าความที่ปั๊มไปแล้วก็พวกขี้ เศษโลหะต่างๆนะครับก็จะเข้าไปอุดอยู่ในบล็อกนะครับทำให้จมูกไม่ค่อยจะโด่งเท่าไหร่นะครับ นี่นี่ชัดเลยฮะเห็นเม็ดตาไหมครับชัดเลย นะครับผมแล้วก็ดูพวกนี้ครับ เส้นเสี้ยนบนสังฆานะครับนี่ครับจะคมๆแบบนี้เลยนะครับดูเส้นจีวรด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ด้านซ้ายจะเป็นเปลือกคล้ายๆผิวส้มนะครับนี่ฮะไม่ใช่ผดไม่ใช่กากนะครับอันนี้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือเป็นในบล็อกแล้วเป็นทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ เรามาดูที่ตัวหนังสือนะครับคมชัดเป็นแท่ง นี่เห็นไหมครับ นี่คือความคมชัดที่ต้องมีเลยนะครับนี่ฮะ ของเก๊นะครับถอดมานะครับก็ทำท่าดีนะครับแต่ว่าจะไม่คมแบบนี้นะครับจะไม่ขึ้นเป็นแท่งๆแบบนี้หรอกครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่จะขึ้นเป็นแท่งเลยครับตัวหนังสือเนี่ยฮะคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยครับ พวกแตกเส้นแตกอะไรที่ชี้ตำหนิกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เก๊ก็ทำได้นะครับเนี่ยอย่างงองูแตกเนี่ยนะครับเก๊ทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ มันทำได้ไม่เหมือนอยู่แล้วครับนี่ทำได้แต่มันไม่เหมือนฮะ นี่ฮะ ผมมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ชี้ตำหนิโดยละเอียดไว้นะครับ นี่ พระพวกนี้เห็นเส้นแตกไหมครับที่ฐานเนี่ยฮะที่เป็นเส้นนี้นะครับ ที่เป็นเส้นแตกตรงนี้นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับแตกคมมากนะฮะ อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ ผมส่องให้ดูเห็นไหมครับเห็นแตกคมๆไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นซ้อนอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไปรวมกันเป็นเส้นเดียวนะครับนี่ อันนี้สำคัญมากนะครับเส้นด้านหน้าตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วผมชอบดูเหรียญขวัญถุงเนี่ยนะครับ ถ่ายหลังชัดๆนะครับนี่ด้านหลังถ้าถ่ายชัดๆมาเราจะเห็น เป็นเส้นขนแมวเลยครับวิ่ง เดี๋ยวผมปรับไฟนิดนึงนะฮะ ลองปรับไฟ มันจะเป็นเส้นขนแมววิ่งขวางเหรียญเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยครับ เป็นเส้นเล็กๆบางๆนะครับแต่วิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับออกจากข้างๆถุงออกไปทางขวาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่องให้ดูนะฮะ พวกนี้นะฮะนี่ นี่ครับชัดเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะจะวิ่งขวางเหรียญออกไปนะครับเป็นเส้นเล็กๆวิ่งเป็นระเบียบนะครับนี่ฮะวิ่งขวางเหรียญออกไปทั่วทั้งเหรียญนะครับทางด้านขวาเนี่ยฮะ ทางด้านซ้ายจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับนี่ทางด้านซ้ายจะเรียบตึงธรรมดานะครับ นี่ทางด้านซ้ายส่วนใหญ่จะเรียบตึงธรรมดานะครับด้านขวาเนี่ยครับมักจะเกิดด้านขวาเนี่ยเยอะเห็นไหมครับ นี่ฮะนี่ตรงถุงออกไปตรงนี้นะครับเป็นเส้นเล็กๆบางๆวิ่งเป็นรัศมีออกไปหาขอบเหรียญนะครับนี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ชัดเลยครับเห็นไหมครับ นี่แล้วที่ผมชอบดูนะครับจะมีเส้นนะครับวิ่งจากใต้ถุงนี่ฮะอย่างนี้เห็นชัดเลยครับวิ่งจากถุงทะลุถอถุงเข้าไปเลยนะครับ บางเหรียญติดคมๆก็จะติดเป็นเส้นคู่2เส้นไปเลยนะครับเป็นรางรถไฟเข้าทะลุเข้าไปเลยนะครับบางเหรียญก็ติดเส้นเดียวนะครับแล้วแต่บางครั้งปั๊มเขาปั๊มย้ำ 2-3 ทีก็จะติดคมชัดขึ้นนะครับ นี่ฮะแต่ในถุงเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เห็นในถอถุงไหมครับนี่ครับมันจะวิ่งไล่ตั้งแต่ก้นถุงนี่ไปเลยครับไปจนถึงถอถุงนู่นเลยครับเห็นไหมฮะแล้วก็ทะลุออกไปหาขอบเหรียญเลย นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดตายที่ใช้ดูเป็นประจำนะครับผม ผมเคยเจองานดีๆนะครับ ก็ติดนะครับแต่ว่าไม่ได้คมไม่ได้ติดเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับมันจะติดแบบทื่อๆนะครับเหมือนขีดในบล็อกแล้วก็พยายามให้ติดนะครับนี่ฮะแล้วก็ดูที่พื้นเหรียญนะครับเห็นไหมฮะ พื้นเหรียญเนี่ยครับทางด้านขวานะฮะพวกนี้นะครับเก๊ทำไม่เหมือนนะครับพยายามทำนะครับแต่เขาทำไม่เหมือน นี่ฮะเป็นเส้นขนแมวที่วิ่งผ่านออกไปหาขอบเหรียญเลยนะครับนี่แล้วจุดสุดท้ายนะครับ ขอบเหรียญนะครับด้วยความที่เป็นบล็อกประกบหน้าหลังประกบกันนะครับมีอย่างละครึ่งนะครับบล็อกหน้าครึ่งหนึ่งบล็อกหลังครึ่งหนึ่งนะครับนี่ฮะแล้วเขาปั๊มเสร็จมานะครับมันก็จะมีปีกออกมาคมๆเขาก็จะมาเก็บตะไบแล้วก็ลูกผ้านะครับแต่ จะเห็นชัดๆด้านบนศีรษะหลวงพ่อนะครับนี่ครับหันขึ้นมาตรงด้านบนศีรษะหลวงพ่อนะครับจะเห็นเส้นแบ่งบล็อกหน้ากับบล็อกหลังชัดเจนเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะส่วนใหญ่จะเหลือไว้ตรงเนี่ยครับตรงศีรษะหลวงพ่อเนี่ยครับด้านบนเหรียญเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเหลือไว้บนนี้นะครับนี่ทุกหลายๆเหรียญนะครับ ด้วยความที่บนเนี่ยนะครับสันมันจะลึกนะครับเขาก็จะเก็บตะไบเก็บลูกผ้าได้ไม่ถึงนะครับมันก็จะเหลือเป็น เหลือเป็นขอบให้เราดูนะครับนี่ครับว่าเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่ดูแถวๆตรงนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับด้านนี้จะชัดมากนี่ เห็นไหมฮะ จะเห็นด้านหน้ากับด้านหลังชัดเจนเลยนะครับผมนี่ นะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมทิ้งไลน์นะครับโทรมาก่อนก็ได้ครับหรือว่า คลิกไปที่ description นะครับตรงที่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เขียนว่าแอดไลน์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ลิงก์นะครับมันจะเป็นลิงก์ภาษาอังกฤษยาวๆหน่อยนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่ไลน์ผมเลยนะครับวีระนะครับรับเช่าพระเครื่องถึงบ้านนะครับผมนี่ มีแบบนี้นะครับซื้อหลายหลายหมื่นเหรียญนี้ผมซื้อมา 20,000 ปลายๆเหมือนกันนะครับนี่ นะครับโดนค่าน้ำมันพวกกันวิ่งไปเอาอีกนะครับ ก็ นิดนึงนะครับนี่ ใครมีแบบนี้นะครับส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับผมรับเช่าถ้าไม่ไกลมากนะครับอยู่กรุงเทพหรือแถวแถวภาคกลางนะครับอยุธยาสุพรรณอะไรเงี้ยครับ ราคาพอได้วิ่งหากันนะครับเผื่อได้วิ่งไปดูพระอย่างอื่นด้วยนะครับผมพระยอดนิยมสากลทั่วไปนะครับนี่อย่างหลวงพ่อปานอย่างเงี้ยนะครับนี่อย่างนี้ขี่ครุฑผีเสื้อนะครับอย่างนี้ก็ 200,000 กว่าบาทนะครับผม วันก่อนทำจันชุ่มไปนะครับนี่ จันชุ่มนะครับก็หลายๆหมื่นบาทนะครับจอบเล็กนะครับอันนี้หลักแสนนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี2515นะครับผม นี่ นี้ หลวงพ่อเงินนับแบงค์นะครับอันนี้ก็หลักแสนนะครับย่อยๆนะครับนี่หลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับ 4-5,000 บาทนะครับผมแบบนี้ก็รับเช่านะครับนี่ ก้นอุดผงพุทธคุณนะครับเจาะตูดอุดผงนะครับนี่หลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเปลืองนะครับเล่นกัน 7-8,000 บาทก็เช่าหานะครับทุกอย่างทุกสภาพนะครับจอบใหญ่นะครับหลักแสนนะครับพวกนี้ก็รับซื้อหมดนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผม ส่งมานะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าผมได้หลวงพ่อเงินหรือว่าได้พระเครื่องยอดนิยมใดๆนะครับจะเอามารีวิวให้ดูพร้อมกับราคาเล่นหาและก็ วิธีดูคร่าวๆนะครับนี่ วันนี้ลากันไปด้วยขวัญถุงยอดนิยมหลวงพ่อเงินกะไหล่ทองนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ